สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีจ้า วันนี้มาเมืองยอร์ก เมืองยอร์กก็จะเป็นหนึ่งจังหวัดเนาะค่ะ อยู่ในเขตยอร์กเชอร์นะคะ เมืองยอร์กซิตี้เป็นเมืองใหญ่พี่น้องค่ะ มากับจอยค่ะนู่น เบื้องหลัง <laughs> ในการถ่ายทำกว่าจะได้รูปให้ทุกคนได้ดู <laughs> รูปสวยๆ
เก็บใหญ่เลยจ้ะ
เออแล้วก็เลยจะพาทุกคนเดินดูตรงจุดตรงนี้ก็คือข้างแม่น้ำนะคะพี่น้องข้างแม่น้ำที่ไหลผ่านในเมืองยอร์กค่ะ พี่น้องจ๋าแล้วก็จะมีสวนสาธารณะให้ชมเนาะค่ะสวนสาธารณะตรงนี้นะสวยมากๆ เดี๋ยวใส่ถ่ายให้ดูเนาะพี่น้องค่ะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวแบบนักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวอังกฤษที่มาอยู่ที่นี่นะพี่น้องงามมาก ๆ เลย ดอกไม้ฤดูร้อนจะเยอะนะคะ พี่น้องทรายชอบในช่วงฤดูร้อน เพราะว่ามันมีดอกไม้หลากหลาย แต่ละช่วงแต่ละช่วงมันจะมีไม่เหมือนกันนะพี่น้อง วันที่ทรายถ่ายอยู่นี่ประมาณวันที่ 23หรือ 24 พฤษภา เป็นช่วงดอกไม้ของพวกนี้นะคะ จะเข้าสู่ฤดูร้อน จะเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วเห็นไหมนู่นนางแบบกำลังถ่าย <laughs> พี่น้อง นี่ทรายคุยกับจอยอยู่ว่าดอกอันนี้นะไม่เคยเห็นที่เป็นชั้นชั้นชั้นแบบนี้สักที งามงามปกติเราจะเห็นแบบธรรมดา อันนี้มันเป็นสามสี่ชั้นเลยนะพี่น้องสวยมากๆเลย
มันมีหลายสีนะ
แมน
เขาเรียกพิมโรส
เออ แมนใบมันคือพิมโรสมีหลายสีสีนั้นก็สวยนะสีออกโอรสหน่อยนะจ๊ะมันงามมากเลย อันนี้ก็จะหลงกันอยู่ในดงดอกไม้กับจอยจ้ะตอนนี้นู่นมันกว้างเนาะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูจ้ะนี่ ดอกนี้ก็สวยมาดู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 พี่น้องสีมันเป็นชั้นเป็นชั้น แล้วก็สีเหลืองก็สวย แต่ก่อนเขาเปิดให้ชมไม่ใช่เหรอจอย
มันตอนช่วงมีเทศกาล
เออเออ ในนี้เนี่ยจ้ะเป็น museum เมืองยอร์กก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ประวัติศาสตร์เนาะค่ะส่วนใหญ่ที่อังกฤษก็ประวัติศาสตร์นั่นนะจ๊ะมันเป็นเมืองที่เก่าแก่นะคะพี่น้องคะ พามาดูความแบบเก่าแก่ความขลัง สวยๆ อากาศไม่ให้นะคะ ตอนแรกใจนึกว่ามันจะร้อน ทีนี้มันหนาวเพราะมันครึ้มค่ะ ฝนเหมือนจะตกเลย ดีนะที่ได้เอาผ้าพันคอใส่ในผ้าคลุมไหล่ผ้าพันคอแหละจ้ะ ทำได้ทุกอย่างเอาใส่ในกระเป๋าไว้ มีสามผืนนะคะ ให้ย่าผืนหนึ่งให้ทรายผืนหนึ่งให้เมลีผืนหนึ่ง จะให้ดูการจัดสวนเข้าไปด้วยเนาะพี่น้องคะ ส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะเป็นดอกไม้ที่ปลูกแล้วก็ขึ้นมาทุกปีนะพี่น้องคะ มันจะแบบว่าหายไปในหน้าหนาว หน้าร้อนมันก็ขึ้นมา เราจะพาไปดูตรงนั้นทรายชอบทรายเอาไปปลูกที่บ้านมันจะเป็นหัวเหมือนกระเทียมพี่น้อง ตรงนี้ก็สวยขึ้นแล้วที่นี่ Foxglove หรือว่าถุงมือจิ้งจอก นี่ดอกอันนี้โปรดที่สุดเลย ถ้าดอกไหนทรายโปรดจะอยู่ในสวนทราย <laughs> อยู่ใน garden ทรายเห็นไหม มุมนี้แบบนี้ค่ะ ที่ทรายถ่ายให้ดู ใครรู้ชื่อบอกหน่อยทรายจำชื่อมันไม่ได้ เขาจะเป็นหัวอยู่ใต้ดินเหมือนกระหัวกระเทียม พี่น้องคะสุดยอดเลยนะคะ นี่คือสีม่วงงามมากๆทรายชอบสีม่วงเป็นพิเศษมันก็เลยจะมีความสวย เป็นพิเศษสำหรับทรายนะคะเนาะคนไหนชอบแบบไหนก็จะสวยแบบนั้นแหละจ้ะก็จะดูแบบโอ้งาม ถ้าวันนี้แดดออกดีๆ คงจะสวยกว่านี้แต่ไม่เป็นไรนะคะ ทุกคนคะเดี๋ยวจะพาเดินไปฝั่งนู้นเน้นความธรรมชาตินะคะ วิดีโอนี้คือเน้นในเรื่องดอกไม้เรื่อง ตรงนี้แหละตรงที่ท่องเที่ยวตรงที่เป็นสวนสาธารณะ หน้าร้อนคนก็จะมาปิกนิกกันเต็มนะพี่น้องคะทางโน้นก็จะเป็นกลุ่มท่องเที่ยวของเขาจัดมานะพี่น้องนะ เป็นเมืองท่องเที่ยวค่ะ เมืองยอร์กนี่สวย สวยจริง ๆ เลยเห็นไหมเจ้าเอ้ยงามมากๆ ตอนนั้นทรายก็มายืนถ่ายรูปอยู่กับน้องเมดิส ตอนที่มารับเสด็จคิง งามอีหลีจ้ะ สวยแล้วสวยแล้ว
สวยไหม
เออ คือพี่น้องเอ้ยสวยมากเลย
You right?
<laughs> มีแต่นักท่องเที่ยวพี่น้องค่ะ
Today not too hot and not raining.
มันเป็นแบบว่าเป็นโบสถ์เก่า ที่เหลือสภาพแบบนี้ให้เราเห็นนะจอยเนี่ยโอ้ยมันแบบว่าน่าดูมากๆเลย เห็นไหมตรงมันยังมีพื้นของมันมีอะไรอย่างนี้นะจ๊ะพี่น้อง ยังเห็นอยู่แบบว่ามันสวยมากๆเลย งามคือแบบ ไม่อยากคลาดสายตาว่างั้นเถอะเนาะสำหรับคนที่ชอบก็เป็นแบบนี้แหละจ้ะคนจอยไปถ่ายรูปให้คนเพิ่นมาท่องเที่ยวอีกจ้ะพี่น้องค่ะ สวยมากๆเลย พี่น้องเขาจะมี ให้ดูว่าประวัติศาสตร์มันเป็นยังไงนะพี่น้องเอ้ยตั้งแต่สมัย 1890 นะจ๊ะ ตรงนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ ตรงกรอบตรงนี้คุณจะดูในกรอบนี้คุณจะเห็นประมาณนี้นะคะเขาจะมีกรอบให้ดู แต่มันผุพังไปหมดแล้วก็จะเห็นแต่เฉพาะอย่างนี้แล้วก็จะมีแหล่งเรียนรู้เนี่ยเขาก็มาเรียนพาเด็กน้อยเรียนนอกห้องเนาะเรียนรู้พี่น้องคะประวัติศาสตร์ โอ้ยสวยมากๆเลย วันนี้ก็จะพาทุกคนมาเมืองยอร์กหลายคลิปเหมือนกันนะคะ หมายถึงว่าได้มาแล้วก็จะถ่ายให้ชมกันเนาะพี่น้องละมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะค่ะ พี่น้องคะงาม งามมากๆเลย ก็จะมีไกด์นะคะ ไกด์ท่องเที่ยว จะถ่ายให้ดู งามมาก ๆ เลย ส่วนที่หลงเหลือให้เราได้เห็นนะจ๊ะพี่น้อง ตรงนั้นก็จะเป็น York Museum พี่น้องคะอาจารย์จะไม่เข้าไปนะคะ วันนี้ถ้าไป museum ส่วนใหญ่ก็จะไปกับลูกนะจ๊ะเนาะไป บรรยากาศโดยรอบๆ แต่เช้าอยู่นะคะ สักหน่อยนี่โอ้คนเยอะ มันมีจุดท่องเที่ยวเยอะค่ะ ที่เมืองยอร์กท่องเที่ยวเยอะคุณเขาเด็กน้อยเข้าไป museum นั่นแหละทรายถึงเมรีมาทรายถึงจะพาเข้าไปนะจ๊ะอันนั้นเป็นกลุ่มของโรงเรียน พี่น้อง งาม อันนั้นชื่อเขาค่ะ Yorkshire Yorkshire หรือ Yorkshire Yorkshire Museum พี่น้อง ตรงนั้นนะคะ อันนี้ดอกโบตันเริ่มบานแล้วที่นี่ งามงาม ต้องมาแบบว่าทั้งวัน 2 วันได้ ถ้าอยู่ยอร์กนี่ <laughs> งามนะพี่น้อง งามมาก ๆ เลย โบตันมัน สวยดีพี่น้องเห็นไหมเหมือนกับว่ากรอบ กรอบรูป อันนี้เป็น garden อีกมุมหนึ่งที่เขาจัดงาม ได้แต่เสนอคำว่างามจ้ะวันนี้ พี่น้องเอ้ย เนาะเดี๋ยว360องศาให้ดู นั่นแหละจ้าพี่น้อง มันก็จะออกไปละ อันนั้นก็ออกไป เดี๋ยวก็จะเอาวิดีโออื่นมาฝากออกไป มันก็จะเป็นวิดีโอในเมืองนะพี่น้องเนาะ ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เนาะ ไปแล้วจาก garden ตรงนี้เดี๋ยวจะพาไปต่อจ้ะเอาฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอใส่หน่อยใส่หนาวมากๆวันนี้ <laughs> แต่งตัวผิดแล้ว ปกติมันต้องร้อนเนาะใน weather forecast หมายถึงว่าสภาพอากาศที่เขาให้เช็คมันไม่ร้อนค่ะพี่น้องเนาะไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย